สวัสดีค่ะ วันนี้แดงพามาดูอีกหนึ่งแปลงนะคะ แปลงนี้อยู่รามอินทรา สามสิบสี่ ค่ะ แยก สิบ นะคะ นี่ ตึกแถวนี้นะคะ ตึกแถวนี้ สิบ ห้องนะคะ ที่ดินน่ะติดไปจนถึงกำแพงเลยนะคะ เนี่ยกำแพงด้านนู้นถึงบ้านคนนะคะ แล้วก็เข้าไปข้างในลึกเลยค่ะ เข้าไปข้างในตรงโรงเรียนรามบริรักษ์นะคะ นี่ เข้าไปแล้วก็จะมี อาคาร มีทาวน์เฮาส์อีก สิบเอ็ด ห้องค่ะ ก็คือเป็นโครงสร้างไว้นะคะ สวยมากค่ะ แปลงนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ อยู่ติดถนนรามอินทราอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใกล้ The Cube The Cube คอนโดค่ะ แล้วก็ออกทางนู้นโรงเบียร์เยอรมันนะคะ ซอยอยู่เย็น นี่ ตอนนี้เราอยู่เนี่ยค่ะ แยกสิบรามอินทรา รามอินทราสามสิบสี่ แยกสิบ ค่ะ เข้าไปนี่นิดเดียวนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยที่ดินเราติดนี้เลยนะคะ ที่ดินเราติดถนนนี้เลย เนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ สนใจทักแดงมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า ค่ะ ที่ดินทำเลทองค่ะ